จู้จม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ สวิง สวิงเหรอ เอา เอา
สวัสดีค่ะ พบกับช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันปันก็อยู่ที่เพชรบุรีเช่นเคยนะคะ มาตกปลาคันไม้ไผ่ค่ะ นี่เหยื่อก็ใช้ไส้เดือนนะคะ ใช้ไส้เดือนค่ะ และหลายคนสงสัยว่าปันเป็นคนเพชรบุรีหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ปันเป็นคนราชบุรีค่ะ เพราะว่าไปตกปลาเพชรบุรีบ่อยใช่ไหมคะ ถึงเข้าใจผิดกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวตามไปรับชมกันค่ะว่าปลาจะกินให้เราหรือเปล่า เพราะว่าเวลาอากาศร้อนสงสัยว่าปลาจะไม่ค่อยกินนะคะ น่าจะคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ตามไปรับชมกัน อันนี้ก็ย้อนไปนานแล้วนะคะ ยังไม่ต่อเลยค่ะ
โอ้ ตัวนี้นี่เอง ที่ลากเบ็ดเรา ปลาขาว <laughs> ตัวเล็กเข้ามา ปลาขาว จี๊ดเดียวเอง ปลานิลหายไปไหนหมด อ๋อ นี่เอง มาแล้ว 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 ลูกปลานิล โอ้ นึกว่าอะไร อ๋อ ที่นี่ยังมีปลานิลอยู่
เอาสวกมาใส่ตัวประกันก่อน
สวก อ๋อ สวิงอยู่ที่หัว ที่ใส่ปลาอยู่ที่หัว ลืมเลย อ่ะ
เอาไว้เป็นตัวประกันก่อนนะคะ
เอาไว้เป็นตัวประกันก่อน เฮ้ย ใส่สวกไปดิ สวิงเดี๋ยวจะถือไว้ ไม่เป็นไร เก็บไว้ที่ปันเลย จม จม อุ้ย มาแล้ว <laughs> เฮ้ย ตัวประกันมาอีกแล้ว ตัวประกันมาอีกแล้ว อุ้ย เล็กลงเรื่อยๆ แล้ว
ต้องใส่น้ำตื้น
ต้องใส่น้ำตื้นจริงๆ
ต้องปล่อย ต้องปล่อยเอาไว้ให้ เอาไป
เออ ตัวนี้ปล่อยไปเลย เร็ว เอาตัวใหญ่ๆ มา ไปตามตัวใหญ่มาที แล้ว แล้ว อุ้ย อุ้ย ปลาขาวแล้ว ปลาขาว ปลาขาว ตัวใช้ได้นะ ตัวใช้ได้ ตัวนี้ คันนี้ก็ตอดนะ แต่ยังไม่ลากเลย จะลากเมื่อไหร่เนี่ยตัวเนี้ย เอาใส่เป็นปลานิลตัวเล็กเหมือนเดิม ได้แล้ว วันนี้ปลาจมแล้วจมแล้วจมแล้วปลาแล้วจมแล้ว นี่ไม่โดน
ยังมันเลย
ยังหมดเลยมันตอนนานแล้ว ไปแล้ว ชอบจริงๆเลยตัวเล็กๆเนี่ย จมจมจมแล้วโอ้โหตัวเล็กตัวนี้ตัวมันเล็กกันนี่วะสวิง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  เฮ้ย นึกว่าตัวเล็ก เห็นคันนี้โดนแต่ตัวเล็กอะ มาได้ไงปลานิลมาแล้ว นี่ท้องป่องท้องป่อง
แต่ต้องเอ็ด
นึกว่าปลานิลตัวเล็ก มันแอบโอ้โหมันกินมันตอดตัวเล็กเลยอะ
อืม
เห็นตอด
บอกแล้วว่ามันไม่แน่นอน
เห็นตอดแตะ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  โอเคโอเคไม่ว่ากัน ตัวใหญ่ก็กินเหมือนตัวเล็กได้ ปลานิลเข้ามาแล้วนะครับผมตัวใหญ่ เอาละครับเมื่อกี้เราได้ตัวใหญ่มาละ เราเลยจะเอาตัวประกันที่เราได้ก่อนหน้าปล่อย ไป นี่ ไปซะไปซะ ไปตามตัวใหญ่มาต่อ ปล่อยตัวประกันไปเรียบร้อยครับ เราได้ตัวใหญ่มาแล้ว ลากไปแล้วลากจมแล้วจมแล้วตึงมือไหมตึงมือไหม อ๋อ มาอีกแล้วตัวที่ปล่อยไปหรือเปล่า ตัวที่ปล่อยไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เก็บตัวปิดตัวประกันไว้ก่อน มาอีกก็เก็บไว้ต่อตัวใหญ่มาเราค่อยปล่อยไปต่อ ตรงนี้มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ อ๋อตอนเด็กๆค่อยๆจมค่อยๆจมใจเย็นนะ จมสวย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 สู้ จมสวย ค่อยๆจมแบบ <laughs>
อืม
โอ้ตัวใช้ได้
อ้วนอ้วนจัด
ตัวอ้วนนะ
อ้วนบึกเลย แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่นะคะ
แต่ตัวอ้วนดีนะครับปลาที่นี่
อืม
นานๆจะมาทีช่วงนี้ ฝนตกต้องใส่ป่าไปหากินยอดหญ้าแน่เลย ของกินเยอะครับเลยไม่ค่อยมากินไส้เดือนเรา ยังไง ยังไง <laughs> เอ้พอปล่อยเบ็ดมันก็นิ่งพอจับ ก็นิ่งครับปล่อยก็ดิ้น เอาคันนี้อุ้ยอุ้ยหลุด
หลุดเลย
หูยจมสวยด้วย
เฮ้ย
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ใหญ่
หลุดเฉยเลย
โอ้ย เรารู้สึกได้เลยว่าโดนเกี่ยวมันตึบ
รู้สึกเลยใช่ไหม
รู้สึกสิ
ว่าโดนว่ารู้สึกว่าตัวใหญ่อะ
คันเนี้ย
หันมาพูดท่านผู้ชมหน่อย เสียดายไหมอะ
เสียดายดิ มันรู้สึกได้เลยว่าเขี้ยวป้ามันนะตึบ
ตึบ โอ้ อดเลยเอาไหม
ไม่สำคัญ
ฮะเอาคันนี้ก่อนคันนี้จมลากเอาเฮ้ยสองคัน เอาสองคันเอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนสวิงสวิงสวิง ปลาเข้าสองคัน
สองคันเลย
เฮ้ยเขาว่าอยากจะปลาสองมือเอาตัวเดียวก่อน แหมเขาสองตัวเลย
ตัวใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้ ย
ดีใจจังเลย
อีกตัวหนึ่งไม่ทัน
เฮ้ยอันนี้ต่ออันนี้ต่อ
เอาคันนี้ตอนเหรอเออว่า เอายังไงเราดูก่อน ทุนรูด ไม่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นอีกคันหนึ่งไล่อีกแล้ว ไอ้คันส้มนี่ไล่อีกแล้ว ลากแล้ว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  ยังไง
เกี่ยวใช่ด้วย
ดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาดูก่อน
เดี๋ยวก่อนให้มันลากไปก่อน
นั่นจะ
จมจมจม
ลากแล้ว ไม่โดน เร็วรีบเกี่ยวเยอะเลย จม จมจม ตัวแค่นี้เอง
ตัวเล็กตัวเล็ก
เอาเป็นตัวประกันไว้ก่อนตัวประกัน
โอเค
ตอนนี้เราจะจับเป็นตัวประกันไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันหนีไปเดี๋ยวตัวอื่นมันตามหนีไปตามกัน ยังไง ลากสวยลากสวยลากสวยแต่ตัวไม่สวย มา เก็บเป็นตัวประกันให้หมด เดี๋ยวเราค่อยปล่อยตอนท้าย
วันนี้ไซส์นี้เยอะ
ลงมาได้ไงวะ จู้จมเฮ้ยด้วย
โอ้ยสวย
สวิงสวิงเหรอเอา หูย ตอนเด็กๆตัวไม่เด็กตัวใหญ่สุดละมั้งเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยจับดีๆ
ตัวใหญ่มากค่ะ
มีกระซิบมีกระซิบกระซาบ จับดีๆจับแน่นๆเลยนะเดี๋ยวเพื่อมันดิ้น อะไรอ่ะตอด ติ๊บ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 
กินเหมือนตัวเล็ก แต่ตัวไม่เล็กนะ
ไว้ใจไม่ได้ละไว้ใจไม่ได้ละตอดเหมือนตัวเล็กเลย สวิงอะทำไมไม่มัดไว้กับตัว
แป๊บนึง
ดีดน้ำโอ้โหดีดน้ำกระเด็น
ดีใจ โอ้ยนานๆแบบนี้ก็ยังดีนะคะดีกว่าไม่เข้าเลย
ใช่
เมื่อเช้าครึ่งวันไปแล้วไม่ได้สักตัวเลยค่ะ
อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ ว้า น่ะ นานๆจะมาที
อืม
นานๆมาทีไซนี้ก็เอา
นี่ คือวันนี้ไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่ามีคนตกปลาอยู่ข้างๆอายเขา พูดไม่เสียงดังด้วยค่ะไม่พูดเสียงดังเดี๋ยวเขาได้ยิน
เสียงดังไม่ได้อายเขาว่างั้น ไม่ใช่อะไรครับกลัวเสียงจะไปรบกวนเขา เขาตกปลาอยู่เหมือนกัน ต่อแล้วนะครับ นู่นทุนเล็กมาก เล็กจัด ต่อแต่ไม่ดึง หมุนปลาเล็กจะเข้ามากวน นี่ก็เหมือนกัน ตอดตั้งนานละ ไม่ดึง
อืม
โอ้ตอดทีเดียวตอด3คันละ สงสัยจะเป็นตัวเล็กทั้งนั้นเลย เอาแล้วไง กวนกันทั้ง กวนทั้งแก๊ง เอา โอ้ยตอดเล็กๆไม่ใช่ปลาตัวเล็ก
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่อีกแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยกินแบบตัวเล็กๆอีกแล้วอ่ะ
อ๋อตัวใหญ่นี่เองแต่เราไม่รู้เทคนิคการกินของมันไง เราก็เข้าใจว่าเป็นปลาตัวเล็ก
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
โอ้มันกินแบบปลาตัวเล็กนี่เอง
อื
ดูดิ
ม
ทำเซียนเหมือนเรียนมาปลาพวกนี้ กินเหมือนปลาตัวเล็กเฮ้ยจมแล้วคันนู้นจม จมแล้วลากคันไปไหม ยาวไปเลยจมแล้ว ไม่โดน คันนี้เหรอโอ้ยตัดติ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 ด
ชอบชอบชอบแบบนี้ชอบ
เฮ้ยติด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 จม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  เออ แบบนี้แหละชอบใช่ไหม
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
เออชอบแบบนี้
ชอบแบบต่อแล้วก็จมลงไปนะคะคือมันทำให้เราลุ้นว่าเหมือนตัว มันมีตัวตน
เหมือนตัวใหญ่อะ
จริงๆ
อ๋อ ใช้ได้เลย วันนี้อากาศร้อนมากเลย ตัวจะไหม้แล้ว ลอยแล้ว จมแล้ว <laughs> จมแล้วลอย จะดูว่าจะลอยอีกไหม เฮ้ยไม่ลอยว่ะ
ไม่ลอยก็ไม่ได้ตัวเพราะมันยังไม่ดึงเอาเชือกแบบนี้ใช่ไหม อุ้ย
เอาเห็นไหมเห็นไหมอุ้ย เห็นไหม
ตัวแค่นี้แหละ
เอ้ยแต่ก็ใช้ได้อะตัวเนี้ย เห็นไหมต้องรอให้มันจมยาวไปเลย เหมือนแบบเราไม่สนใจเบ็ดอะ ต้องใช้วิธีนี้
จัดไป
ยังไง โอ้จม
อีน้อยอีนิดเดียวจะดึง
เมื่อกี้มันเกือบหน้าดึงอะไรอะ โอ้ยฟ้าก็ร้อง
โอ้ฟ้าร้องแล้วนะคะฝนจะตกแล้ว
ฝนก็จะตก
โหถือว่าแดดร้อน
เมื่อกี้ใช่ก่อนนั้นแดดร้อนจัดเลย ตอนนี้ลมมาแล้ว โอ้โห
<laughs>
ไอตัวนี้
นี่ปลาตะเพียนตัวขาวนะคะเอา
ไอตัวนี้นี่เอง
ปลาตะเพียนขาว
ใช้ได้ใช้ได้เก็บไว้ก่อน นี่เดี๋ยวให้ดู
ย้ายที่แล้วเพิ่งจะมานะคะ
สภาพอากาศครับ มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วสงสัยต้องเปียกแน่ๆเลย
ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วนะคะปลาก็ไม่กินแล้วด้วยค่ะ ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอากาศหรือเปล่านะคะ ทีแรกอะตัวเล็กยังกวนตอนนี้ไม่กวนเลยไม่มีอะไรมากวนแล้วนะคะเงียบกริบเหงาเลยค่ะ ก็บางวันก็ได้ปลาเยอะบางวันก็ไม่ได้เลยก็มีนะคะได้แบบตัวสองตัวอย่างเงี้ยทั้งวัน ช่วงนี้อากาศร้อนอากาศเช้าๆว่าร้อนมากพอถึงตอนบ่ายก็ฝนตกเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ ปลาตอดค่ะ
ข้างไหนตอด
ไม่รู้
มั่ว <laughs>
<laughs> ลงมาตี
ลมมันพัด
เข้าใจผิด เรียกว่าปลาตอดนะ <laughs> อุ้ยอ่ะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ลงมาตี โอ๊ยไม่ใช่
อุ้ยของจริงของจริง ตอดของจริง
หลอน
เงียบ ปลามันแค่มาแกล้ง <laughs> อะไรอะตกใจอะไร เอา
ว้า
อ๋อได้ด้วย
เมื่อกี้ปลาดึงไม่เห็นเหรอเห็นนะแต่ก็เห็นนะ
ไม่เห็นครับซูมอีกคันหนึ่งอยู่
ตัวเล็กแค่นี้แหละค่ะ
มา
ตัวเล็กลงทุกทีทำกันปล่อยนะคะตัวเล็ก ปล่อยให้มันไปโตก่อน
ตัวเล็กเข้ากวนนี่ก็คือตัวใหญ่มากินไม่ทันเลย
ไป
ฟ้าร้องครึมๆเลย ใกล้จะมาถึงเราแล้ว มีปล่อยฟองด้วย
ปลาฉลาดหรือเปล่า พออากาศครึ้มน้ำก็เริ่มเย็นแล้วนะคะตอนแรกที่ลงไปในใต้น้ำนี่คือแบบมันมีแค่ความเย็นคือมีแค่
อุ้ย
อุ้ยหลุดเลย
ปลาอะไร
หลุดเลย บ้าจริงไม่น่าชวนตากล้องคุยเลย <laughs> เฮ้ย
เสียดายไหมล่ะ คุยกับท่านผู้ชมอยู่ไปไปมาปลากินเฉยเลย
คุยกับตากล้อง โอ๊ยปลาชอบกินอย่างเงี้ยค่ะมันชอบทำอย่างเงี้ยคือมันชอบกินตอนเราเผลอ ตอนเราจ้องมันนะมันไม่กิน เอาละค่ะหลังจากที่ฟ้าครึ้ม ปลาก็ไม่กัดแล้วนะคะนี่ปันก็ได้ประมาณ 7-8 ตัวนะคะ
แต่ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าบางทีอ่ะปลาก็กัดดีบางทีก็ใช่ว่าจะกัดดีทุกวันนะคะ และตอนนี้ปันก็มาอยู่ในที่ไหนนะ
ป่าเต็งรัง
จะ มาเก็บลูซ่านกลับไปทำกับข้าวต่อนะคะ มันก็จะเก็บปลาไว้ตรงนี้เดี๋ยวปันจะพาไปชมว่าต้นมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าที่ไหนมีก็ เอาไปทำกับข้าวกับ เอาไปทำกับข้าวแกงส้มก็ได้ใช่ค่ะไปค่ะตามไปรับผมค่ะเก็บถุง
แกงส้มก็ได้
อันนี้ปันคิดว่าน่าจะกินได้นะคะ ไปน่าจะเป็นดอกกระเจียวนะคะ
ดอกอะไรนะ
กระเจียว
ดอกกระเจียว
ใช่ นี่คือต้นส้านนะคะ นี่ต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมัน
เนี่ย ต้นซ่านโอ้โหตอนนี้ยังมืดอยู่เดี๋ยวจะให้ไปดูลูกมันใกล้ๆกันนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้อง รีบขึ้นไปเก็บให้ปันก่อนนะคะ ไปตากล้องขึ้น ฝนก็ตกแล้วนะคะ ปันก็ใช้ให้ตากล้องขึ้นไปเก็บมาให้ค่ะ เอ๊ะ มองไม่เห็นหน้าตากล้องค่ะ <laughs> โอเค นี่ มันเป็นอย่างนี้ นี่อ้าว นี่ โอเค ไปเก็บต่อ ไปเก็บลูกสั้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ปันปันก็จะกลับบ้าน ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักแล้วค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตาม อะไรนะแฟนเพจให้ปันปันด้วยนะคะ
แหมลืมเพจตัวเอง
<laughs> ชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ